ย่านเมืองเก่าของ บางปะกงครับ ที่ร้านครับ แพริมบาง ที่นี่แพ ริมบางครับ บางปะกงครับอำเภอบางปะกงเมืองเก่า บรรยากาศดีครับ แม่น้ำบางปะกงครับ ตรงนี้คือสะพานข้ามบางปะกงครับตอนช่วงมอเตอร์เวย์ฮะ ด้านขวามือก็จะข้ามไปปุ๊บก็เป็นจุดพักรถ จุดที่ผมอยู่นี่อยู่อำเภอเก่า อำเภอดั้งเดิมนะครับ อำเภอก็อยู่นี่แหละแต่ว่าคนย้ายไปอยู่ข้างนอกหมดแล้ว ปล่อยทิ้งร้างเป็นบ้านแบบเก่าโบราณที่บานพับอะไรเงี้ยฮะ เขาก็พยายามทำเป็นถนนคนเดินอยู่ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้าน อาหารตรงนี้ ไม่มีใครครับบ้านเก่าก็จะเป็นบ้านไม้อย่างนั้นนะฮะ พังหมดแล้ว มีแพใหญ่ครับ โต๊ะเราอยู่โต๊ะเดียว เสาร์อาทิตย์ก็น่าจะมีคนอยู่ ก็มีสอง ร้านเขาใหญ่มีเวที เรามาตอนเย็นไม่มีใคร ร้านแพริมบางนี่ก็มีเมนูอาหารหลากหลายทั่วไปครับเหมือนร้านทั่วไปเลยครับ อาหารทะเล มีปลา มีทะเลมีต้มยำมีอะไรเยอะแยะไปหมดครับ แล้วแต่จะเลือก ส่วนเราก็สั่งข้าวผัดปู น้ำพริกลงเรือ ทอดมันกุ้ง แล้วก็ทะเลผัดผงกะหรี่สี่อย่าง จานเริ่มเริ่มนะครับ บรรยากาศดีครับแต่ไม่รู้คนหายไปไหนหมด ที่นี่เขาคงมีที่เลือกกินหลายที่ครับก็เลยคู่แข่งเยอะครับใครเจ๋งคนนั้นก็อยู่ได้ครับ ตรงลานหน้าที่ว่าการอำเภอตรงนี้ก็มีของขายเยอะแยะครับ กินอะไรก็เกลี้ยงครับลืมไปครับตอนสั่ง กินลูกเดียว700 กว่าบาทครับค่าเสียหาย